ก่อนสิไปดื่มด่ำธรรมชาติ เอาจั่งใดกับผมก่อนนี่ เอาจั่งใดล่ะก็บ่รู้แหม กิ้วกิ้ว ว้า คือหยับเข้ามาใกล้ชิดสนิทสนมแท้ มันก็ว้าวุ่นเลยบัดทีนี้ อ้าว สิเอาจั่งใดกับผมนี่ ตัดถิ้มเท่านั้นแหล้ว จำเป็นอีหลีนาทีนี้ ข้อยบ่มีทางเลือก อย่าโกรธอย่าแค้น อย่าอาฆาตกันเด้อ อโหสิกรรมให้ข้อยนำ ข้อยบ่มีทางเลือกอีหลี หยุด หยุดก่อน สิตัดผมหรือสิฆ่ากู ก็ตัดผมนั่นล่ะ ฮ้วย เว้าว่าแม่นสั่งลากูเว้ย มันก็มีแหน่นั่นล่ะ ถ้าพลาดมาจั่งสิบ่ได้อาฆาตมาดร้ายกัน เอานอนนอนนอนสิลงมือแล้ว เอ๊ะ อาอาชับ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  อาเชบ เบาแว่งเลยหัว ยิ่งค่ำยิ่งมืด ยิ่งมืดยิ่งทำให้คิดลึก บ่ได้ คิดแบบนั้นบ่ได้ เรามีเมียแล้ว อยู่สองต่อสองกับผู้สาว แล้วบ่เฮ็ดหยัง บักหัวแดงรู้ มันหัวเราะเยาะตายเลย เอาจั่งใดดีวะ โอ้ย บักน้อยน้อยนี่คือเป็นตาแซ่บแท้ อยากลองซิมจักบาทเดะ นำโลดบ่วะ บ่ได้บ่ได้ เราต้องเป็นกุลสตรี อย่ากระโซกโฮกฮาก เดี๋ยวผู้ชายสิย้าน
แงบแงบ
อื
แงบ
ม
แงบ แงบ แงบ
นำกันสุก็บ่รู้กาลเทศะเลยเนาะ แนว แนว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  มามา มาเป็นของพี่ซะดีดี ว้าย เห็นกบเซิงกันละของขึ้นซะบ่
แงบ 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 แนว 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 ว้าย ท่าทางจะบ่รอดมื้อนี้
นาทุ่งน้อยน้องแห้ง อยากให้อ้ายเข้ามาซอยน้อง อยากให้ลองปล่อยน้ำใส่นาน้องแหน่ ทำบ่ลงอ้ายทำบาปบ่ลง เฮ็ดบ่ลงอ้ายเฮ็ดบาปบ่ลง มันบ่ทันแล้ว เตรียมรับมือ
อาจา
บ่เด้ออย่าเฮ็ดข้อย ว้าอย่าอ้าอืออือในที่สุดคำผานก็ได้จื้ออาจาจื้ออาจากับเจ้าหญิง ด้วยความเมื่อยล้าทั้งสองก็ได้เผลอหลับไป และแล้วเรื่องบ่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น คำผานได้ฝันว่าเจ้าของได้นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่ง มีผู้หญิงคนหนึ่งมาควักมือเอิ้น มานี่มาสุดหล่อ ฮึฮึฮึข้อยบ่ เจ้าเอิ้นข้อยบ่ เอ๊ะ มาสิ